ทำไมคนฉลาดควรแกล้งโง่ โลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พูดมาก หรือแสดงความฉลาดตลอดเวลา คนที่รู้จักเก็บมากกว่าปล่อย คนที่เงียบมากกว่าอวดอ้าง และคนที่ถอยมากกว่าผลัก มักเป็นคนที่ควบคุมเกมได้ในระยะยาว การเงียบและการแกล้งโง่ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่คือการเลือกไม่ใช้พลังในเวลาที่ไม่จำเป็น 1. เงียบไว้ คนอื่นจะเปิดไพ่ก่อนเสมอ ประโยชน์ คุณจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของคนอื่น เขาจะเปิดเผยจุดแข็งและจุดอ่อนก่อน ใช้ประเมินคนได้โดยไม่ต้องถามอะไร วิธีใช้จริง เวลาประชุม สนทนา หรือแม้กระทั่งทะเลาะ ให้คุณฟังมากกว่าพูด และตั้งใจสังเกต ถ้าคุณนิ่งพอ คนอื่นจะเผยทุกอย่างออกมาเอง 2. แกล้งไม่เข้าใจแล้วปล่อยให้คนอื่นอธิบายมากขึ้น ประโยชน์ เข้าใจมุมมองคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ช่วยเปิดโปงคนโกหก หรือคนที่พูดไม่จริง ทำให้คนรู้สึกว่าคุณไว้ใจได้ วิธีใช้จริง เมื่อมีใครเสนอไอเดียหรือชวนลงทุน แทนที่จะโชว์ความรู้ กลับถามคำถามพื้นฐาน ช่วยอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ วิธีนี้ทำให้คุณควบคุมบทสนทนาได้โดยไม่เปิดเผยอะไรเลย 3. คนเงียบถูกประเมินต่ำ เท่ากับมีอำนาจลับ ประโยชน์ คนจะไม่ระวังตัวเมื่ออยู่กับคุณ คุณสามารถเก็บข้อมูลและความจริงได้มาก คุณสามารถโผล่มาเปลี่ยนเกมเมื่อเขาไม่ทันตั้งตัว วิธีใช้จริง เวลาทำงานหรืออยู่ในกลุ่ม ให้เน้นทำมากพูดน้อย แกล้งไม่รู้ ไม่เด่น ไม่อวด เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ค่อยลงมือและสร้างผลลัพธ์ 4. เงียบคือการปฏิเสธการปะทะ ประโยชน์ หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น ไม่เสียแรงกับคนที่ไม่ควรตอบโต้ รักษาแบรนด์และภาพลักษณ์ของคุณ วิธีใช้จริง เมื่อมีคนพูดดูถูกคุณ หรือตั้งใจยั่วให้โกรธ อย่าตอบโต้อย่างตรงๆ ให้คุณเงียบไว้ แล้วเก็บพลังไว้ใช้ในพื้นที่ที่มีคุณค่ากว่า 5. แกล้งโง่คืออาวุธของคนฉลาด ประโยชน์ ลดแรงต้านจากคนที่ขี้อิจฉา ทำให้คุณเข้าไปในกลุ่มที่ปกติไม่เปิดรับ คนจะเปิดเผยมากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าคุณรู้ วิธีใช้จริง แม้คุณจะเข้าใจสถานการณ์ ให้แสดงออกเพียงบางส่วน เช่น พูดว่า อืม ผมไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นแบบนั้น แล้วฟังต่อ พลังของการแกล้งโง่ คือคุณได้ฟังมากขึ้น และไม่ถูกโจมตี 6. เงียบทำให้คุณอ่านสถานการณ์ได้เร็วกว่า ประโยชน์ เห็นพฤติกรรมแฝงที่คนอื่นมองไม่เห็น เข้าใจอารมณ์ของคนในห้องก่อน ทำให้คุณเลือกการตอบสนองที่ดีที่สุด วิธีใช้จริง เวลาอยู่ในห้องประชุมหรือโต๊ะเจรจา สังเกตการเคลื่อนไหว สีหน้า เสียงลมหายใจของแต่ละคน การเงียบจะเปิดประตูให้คุณฟังทั้งที่ไม่ได้ยิน 7. แกล้งไม่รู้เท่ากับลดความคาดหวังของคนอื่น ประโยชน์ ไม่มีใครกดดันให้คุณต้องเก่งตลอดเวลา มีพื้นที่สำหรับทดลองผิดพลาด ทำให้คุณเติบโตแบบไม่ต้องแบกภาระภาพลักษณ์ วิธีใช้จริง เวลาเข้าทีมใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรืออยู่กับคนที่ยังไม่รู้จัก อย่ารีบโชว์ความสามารถ พูดให้ถ่อมตัว แล้วค่อยๆ สร้างความไว้วางใจจากผลงานจริง
8. เงียบคือการให้เวลาตัวเองคิดก่อนตอบ ประโยชน์ ลดโอกาสทำผิดพลาดเพราะพูดเร็ว คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น สร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นคนสุขุมรอบคอบ วิธีใช้จริง ก่อนตอบคำถามใด ๆ ให้หยุด 3 วินาที ตั้งสติ คิดคำพูดแล้วจึงพูดออกมา ยิ่งคุณตอบช้ากว่าคนอื่น คนจะยิ่งฟังคำของคุณมากขึ้น 9. แกล้งโง่ คือการทำให้คนอื่นรู้สึกเหนือกว่า เท่ากับคุณควบคุมเขาได้ ประโยชน์ สร้างสัมพันธภาพได้ง่าย คนจะเปิดใจมากขึ้น คุณจะเป็นผู้ชักใยโดยไม่ต้องบังคับ วิธีใช้จริง ปล่อยให้คนอื่นสอนคุณ ให้เขาแนะนำคุณ ทำให้เขารู้สึกเก่งกว่า แล้วคุณจะได้ทั้งมิตรภาพและข้อมูลไปพร้อมกัน 10. เงียบและแกล้งโง่ เท่ากับคุณจะไม่ถูกมองเป็นภัย ประโยชน์ ไม่ตกเป็นเป้าความอิจฉา เดินเกมในเงาได้โดยไม่มีใครขวาง คนจะให้คุณเข้าถึงข้อมูลที่คนอื่นไม่ได้รับ วิธีใช้จริง ไม่ต้องรีบขึ้นเวที ไม่ต้องเป็นผู้นำทันที ใช้เวลาเรียนรู้คนอื่นก่อน แล้วค่อยแสดงตัวเมื่อทุกคนไว้ใจ บทส่งท้าย คนที่เก่งที่สุดในห้องมักเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด จงเงียบเมื่อยังไม่มีอะไรจะพูด และจงแกล้งโง่เมื่อยังไม่ถึงเวลาฉลาด นี่คือกุญแจที่พาคุณเข้าได้ทุกห้อง เจาะทุกใจ และควบคุมทุกสถานการณ์อย่างสง่างาม